ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์นะ ขอนำเสนอคลิปวันหยุดนะครับผม เอามาลงเป็นสตอรี่ให้น้องเบิ่งอีกเช่นเคยนะครับเนาะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ศึกการแข่งขันศึก 4 เส้าเนาะครับ ไปเตะถึงอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่วัดโบสถ์ล่างเนาะครับเนาะ วันที่ 3 เดือน 6 ปี 67 เนาะครับเนาะ สำหรับแมตช์นี้น้องก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูคือเก่าเนาะครับผม นี่การแข่งขันสี่ทีมด้วยกันเนาะครับเนาะ ก็น้องอยู่ไลออนก็อยู่ในหนึ่งในสี่ทีมเนาะครับเนาะ ส่วนทีมที่เขามาแข่งขันก็น่าจะ ผมบ่แน่ใจว่าชื่อทีมมันอีหยังเนี่ย มันจำยากแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าศึก 4 เส้าแล้วกันเนาะครับเนาะ แบ่งกันเป็นหลายรุ่นอยู่ ประมาณรุ่น 9 รุ่น 11 แล้วก็รุ่น 14 เนาะครับ น้องได้รับหน้าที่ทำหน้าที่รักษาประตูรุ่น 9 ปีเนาะครับเนาะ สรุปผลการแข่งขันออกมากะ ซึ่งบ่เป็นน่าพอใจปานใดเนาะครับเนาะ ซึ่งมันเป็นติดลูกครหา คือฟาวล์ละบ่ยอมปล่อยฟาวล์ ถึงแม้ประท้วงกรรมการก็บ่ชัดเจนปานใด ก็เลยต้องให้เจ้าภาพเป็นที่หนึ่งเนาะครับเนาะ ซึ่งรุ่น 9 ปีของไลออนนี่กำลังฮอตกำลังมาแรงเนาะครับเนาะ แต่ผู้ปกครองหรือมันค้านสายตา เอาว่าซั่นต่อไปก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ยอมเจ้าภาพไปเนาะครับเนาะ ค่าสมัคร 500 มีเดิมพันจักหน่อยล่ะครับ แต่ที่สองครับ